ข่าวร้อนแรม ความสัมพันธ์ลับของโต้ง ทูพี กับไฮโซแพท ทายาทปาร์คนายเลิศเปิดเผยตัวเองไม่ต้องเดา แฟนๆตื่นเต้นกับสัญญาณรักที่ชัดเจนเมื่อโต้ง ทูพี ส่งกุหลาบหวานถึงมือ ไฮโซแพท บนอินสตาแกรมแต่ที่น่าสนใจคือทำไมภาพโมเมนต์ร่วมกันของทั้งคู่จึงทำให้แฟนๆร้องว่าไม่ต้องสืบแล้วแม่ มาดูรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นที่สนใจของสาธารณชน อินสตาแกรมกำลังร้อนขึ้นกับการโต้ตอบของแรปเปอร์ชื่อดัง โต้ง ทูพี ที่กดไลค์และคอมเมนต์รูปของไฮโซแพท ปัทมวดีดินวิทยรัตน์ทายาทปาร์คนายเลิศ พร้อมอิโมจิหัวใจและยิ้มหวานที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นทั้งคู่มีภาพโมเมนต์ร่วมเฟรมให้เห็นรัวๆช่วงหลังมานี้ ซึ่งทำให้แฟนๆตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จริงหรือเปล่า แต่ที่น่าสนใจคือภาพที่ไฮโซแพทโพสต์ขึ้นมาบนอินสตาแกรมในชุดเดรสดำสุดหรูถือ ดอกกุหลาบยาวหนึ่งดอก ซึ่งหลายคนจับตาทันทีว่าเป็นของขวัญจากใครและคำตอบก็แทบไม่ต้องเดานานเมื่อโต้ง ทูพี เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอิโมจิหัวใจแดงสามดวง และหน้ายิ้มหวานทำให้แฟนคลับและเพื่อนๆแห่แซวกันสนั่นไอจี อย่างไรก็ตามที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูเหมือน จะเป็นที่ยอมรับจากสาธารณชน แต่ก็มีข้อคิดที่ตรงกันข้ามกันว่าความสัมพันธ์นี้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพียงการโปรโมทงาน คุณคิดยังไงบ้าง มาพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์เถอะ